สวัสดีครับ เคยสังเกตไหมครับว่ามีปฏิกิริยาบางอย่างที่เราทำไปแบบอัตโนมัติเลย ไม่ต้องคิดนะครับ พอนึกถึงเรื่องนี้ ผมก็นึกไปถึงเรื่องคลาสสิกเลย การทดลองสุนัขของพาฟลอฟจำได้ไหมครับ ที่พอสั่นกระดิ่งปุ๊บ สุนัขก็น้ำลายไหล
อ๋อจำได้ค่ะ เรื่องนั้นดังมากเลยนะคะ
ใช่ครับ การทดลองง่ายๆเลยคือ เขาจับคู่เสียงกระดิ่งกับการให้อาหารทำซ้ำๆ
อืม ค่ะ
จนสุดท้ายเนี่ยแค่ได้ยินเสียงกระดิ่งอย่างเดียว สุนัขก็น้ำลายไหลแล้ว เพราะมันเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงเสียง ซึ่งก็คือเงื่อนไข กับอาหารที่เป็นตัวกระตุ้นการตอบสนองอัตโนมัติ
ค่ะ มันเกิดการเชื่อมโยงในระดับจิตใต้สำนึกไปแล้ว
คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วกระบวนการวางเงื่อนไขแบบนี้ล่ะครับ มันส่งผลต่อมนุษย์เราในชีวิตประจำวันมากน้อยแค่ไหนกัน
อืม ก็น่าคิดนะคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันในแนวคิดเรื่องการตั้งเงื่อนไขจิตใต้สำนึกนี่แหละค่ะ โดยจะอิงจากข้อมูลที่เรามี เพื่อทำความเข้าใจกลไกเบื้องหลังการตอบสนองอัตโนมัติหลาย ๆ อย่างของเรา แบบที่เราอาจจะไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำไปค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาลองตามรอยเรื่องนี้กันดู เริ่มจากตัวอย่างแรกเลย ที่เห็นภาพชัดๆจากแหล่งข้อมูลนะครับ เป็นเรื่องในยุคก่อนนู้นๆที่อินเทอร์เน็ตยังต้องต่อผ่านสายโทรศัพท์
อ๋อ ยุคโมเด็มเสียงดัง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ แหล่งข้อมูลเล่าว่าสำหรับคนที่เคยเปิดร้านอินเทอร์เน็ตในยุคนั้นนะครับ เสียงต่อโมเด็มเนี่ยกลายเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่ฝังอยู่ในหัวเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ถึงขั้นที่ว่าต่อให้นอนหลับอยู่เนี่ย แค่ได้ยินเสียงนี้แว่วๆมาแต่ไกล ก็สะดุ้งตื่นได้ทันทีเลย
โห อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ถ้าให้เทียบกับกรณีของ Pavlov เนี่ย เสียงโมเด็มก็ทำหน้าที่เหมือนเสียงกระดิ่งเลยนะคะ
ครับผม
คือมันกลายเป็นสิ่งเร้าที่มีเงื่อนไขหรือ condition stimulus ที่จิตใต้สำนึกจดจำไปแล้วว่าต้องตอบสนอง
อ๋อ
ส่วนการสะดุ้งตื่นทันทีเนี่ย ก็คือการตอบสนองที่ถูกวางเงื่อนไขไว้ หรือ condition response เป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องผ่านการคิดวิเคราะห์ในระดับจิตสำนึกเลยค่ะ
ข้ามขั้นตอนนั้นไปเลย
ใช่ค่ะ
มันข้ามไปเลย
ค่ะ
แบบนี้ก็แสดงว่า สภาพแวดล้อมหรือสิ่งที่เจอซ้ำๆในชีวิตประจำวัน ก็สร้างเงื่อนไขแบบนี้ในตัวเราได้โดยไม่รู้ตัวเลยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ทีนี้ลองมาดูอีกกรณีหนึ่งที่ดูจะซับซ้อนขึ้นไปอีกนิด จากแหล่งข้อมูลเดียวกันนะคะ เป็นเรื่องของคนรู้จักของผู้เขียนเอง เขาสังเกตว่าตัวเองมีความรู้สึกแบบผิดปกติเกิดขึ้นทุกครั้งที่กำลังจะกินอาหารหรือยาบางชนิดนะคะ
คือยังไม่ได้กินเข้าไปเลยนะคะ
แค่กำลังจะกิน
ใช่ครับ ยังไม่ทันกินเลย แค่กำลังจะกิน ก็เริ่มรู้สึกเหมือนว่าร่างกายจะต้องมีอาการอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆอ้าวแล้วเกิดจากอะไรคะ
อืม แต่เกิดจากการที่เจ้าตัวได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าความคิด plus เงื่อนไขขึ้นในใจ เหมือนเป็นการตั้งโปรแกรมล่วงหน้าไว้ในหัวแล้วนะครับ
โห ความคิดบวกเงื่อนไขเหรอคะ จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ มันชี้ให้เห็นถึงพลังของสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเราเอง
ครับ
คือความคิดหรือความเชื่อที่เราสร้างขึ้นเนี่ย มันสามารถกลายเป็นเงื่อนไขที่ทรงพลังได้เหมือนกัน จิตใต้สำนึกซึ่งควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติที่ดูแลการทำงานพื้นฐานของร่างกาย อย่างการเต้นหัวใจ การหายใจ การย่อยอาหารพวกนี้นะครับ กลับตอบสนองต่อเงื่อนไขทางความคิดนี้
อ๋อ
มากกว่าที่จะตอบสนองต่อคุณสมบัติทางกายภาพจริง ๆ ของอาหาร หรือยานั้นโดยตรงเลยค่ะ
หมายความว่าจิตใต้สำนึกไม่ได้แยกแยะเลยว่าเงื่อนไขนั้นมาจากข้างนอก เช่นเสียง หรือมาจากข้างในตัวเราเองอย่างความคิด
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าพอมีเงื่อนไขเกิดขึ้น ไม่ว่าจากไหน มันก็สั่งการให้ร่างกายตอบสนองตามนั้นไปเลย
โห มันเหมือนกับว่า จิตใต้สำนึก รับรู้ concept หรือไอเดียที่ผูกติดอยู่กับสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ตอบสนองต่อไอเดียนั้นโดยตรงเลย
อืมอืม
ซึ่งมันแสดงให้เห็นความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมาก ๆ ระหว่างจิตใจกับร่างกาย ที่ทำงานผ่านกลไกของจิตใต้สำนึกนี่เอง แหล่งข้อมูลใช้คำว่า ความคิด plus เงื่อนไข ซึ่งเป็นการจับคู่ที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ
เป็นประเด็นที่ชวนคิดจริง ๆ ครับ และก็มีอีกตัวอย่างที่น่าสนใจมาก ผู้เขียนในแหล่งข้อมูลยกมาจากประสบการณ์ตรงของตัวเองเลย
เล่าเลยค่ะอยากฟัง
คือผู้เขียนท่านนี้นะครับ เขามีอาการแพ้คาเฟอีนอยู่แล้ว ถ้าดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มอะไรก็ตามที่มีคาเฟอีน จะใจสั่นทันที
ค่ะ
เข้าใจได้ครับ แต่ด้วยความที่ชอบดื่มชาไทยมากๆ เลยไปหาซื้อไซรัปหญ้าหวานแบบไม่มีคาเฟอีน มาลองชงชาไทยดื่มเองที่บ้าน
อ๋อ แบบเลี่ยงคาเฟอีน
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็น่าประหลาดใจมาก ครั้งแรกที่ดื่มชาไทยไร้คาเฟอีนแก้วนั้น ปรากฏว่าผู้เขียนกลับรู้สึกใจสั่นขึ้นมาซะงั้น
อ้าว ทั้งๆที่มั่นใจว่าไม่มีคาเฟอีนแน่ๆหรอคะ
ใช่ครับ มั่นใจเลยว่าในแก้วไม่มีคาเฟอีนแม้แต่น้อย
โห แค่รูปลักษณ์ กลิ่น หรือรสชาติที่คุ้นเคยของชาไทย ก็กระตุ้นอาการได้เลย ทั้งที่สารออกฤทธิ์จริง ๆ คือคาเฟอีนไม่มีอยู่เนี่ยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นเพราะจิตใต้สำนึกของผู้เขียนเนี่ยถูกวางเงื่อนไขเชื่อมโยงระหว่างชาไทย ซึ่งตามประสบการณ์เดิมคือมักจะมีคาเฟอีน กับอาการใจสั่นไปเรียบร้อยแล้ว
เหมือนมันจำฝังใจไปแล้ว
ประมาณนั้นเลยครับ แต่เรื่องที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น คือพอผู้เขียนยังคงดื่มชาไทยไร้คาเฟอีนแก้วเดิมต่อไปในครั้งหลังๆนะครับ
ค่ะ
อาการใจสั่นที่เคยเกิดขึ้นในครั้งแรก ก็ค่อยๆ จางลง จางลง แล้วในที่สุดก็หายไปเลย ไม่เกิดขึ้นอีก
อ๋อ หายไปเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ปรากฏการณ์นี้ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยไม่ได้ถูกตั้งโปรแกรมไว้อย่างถาวรตายตัวแล้วคะ
ครับ
ในตอนแรกเนี่ยมันทำงานตามเงื่อนไขเดิมที่ฝังอยู่คือ ชาไทยเท่ากับใจสั่น โดยอัตโนมัติเลย
อืม
แต่เมื่อร่างกายและจิตสำนึก ได้รับข้อมูลความจริงใหม่ซ้ำๆว่าชาไทยแก้วนี้มันไม่มีคาเฟอีนนะ แล้วร่างกายก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาทางชีวเคมีต่อคาเฟอีนจริง ๆ จิตใต้สำนึกก็เหมือนกับเกิดกระบวนการเรียนรู้ขึ้นมาใหม่ค่ะ
เหมือนกับว่ามันค่อยๆ อัปเดตข้อมูลในระบบของมันเอง
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ มันค่อยๆ ยอมรับความจริงชุดใหม่ทำให้เงื่อนไขเดิมที่เคยผูกติดกับชาไทย ถูกเขียนทับหรือถูกลบล้างไปในที่สุด
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติเดิมคืออาการใจสั่น จึงเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย นี่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น หรือความสามารถในการปรับเปลี่ยนของจิตใต้สำนึก เมื่อเผชิญกับข้อมูลความเป็นจริงที่สม่ำเสมอค่ะ
ถ้าอย่างนั้นการที่อาการใจสั่นหาย ก็ไม่ใช่แค่เพราะว่าชิน แต่เป็นเพราะจิตใต้สำนึกยอมรับความจริงชุดใหม่แล้วจริง
นั่นคือสิ่งที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นเลยค่ะ และถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มันไปสอดคล้องกับประโยคสำคัญในแหล่งข้อมูลที่บอกว่า ความโรคความกลัวต่างๆ จับแพ้การให้ความจริง จนจิตใต้สำนึกยอมรับความเป็นจริง
ๆ โอ้โห ประโยคนี้คมคายมากครับ
ใช่ค่ะ นี่คือหลักการที่ทรงพลังมาก มันบอกเราว่า การเผชิญหน้ากับความจริง หรือการให้ข้อมูลที่เป็นจริงอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะคะ
ครับ ต้องย้ำย้ำ
ใช่ค่ะ ต้องสม่ำเสมอ มันสามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลง หรือแม้กระทั่งเขียนทับโปรแกรมการตอบสนองอัตโนมัติเดิมที่เคยถูกวางเงื่อนไขไว้ในจิตใต้สำนึกได้เลย
ไม่ว่าเงื่อนไขนั้นจะเกิดจากประสบการณ์ในอดีต ความคิดหรือความกลัวก็ตามเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างปฏิกิริยาต่อเครื่องดื่มที่เราคุยกัน หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนกว่านั้น เช่นความกลัวบางอย่างที่ดูไม่สมเหตุสมผลเลย หลักการเดียวกันนี้ก็น่าจะนำมาปรับใช้ได้
คือการค่อยๆ ป้อนข้อมูลความเป็นจริงให้จิตใต้สำนึกได้รับรู้อย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเราเองล่ะครับ สรุปแล้วกลไกการวางเงื่อนไขจิตใต้สำนึกนี่มันทำงานยังไงกันแน่ ดูเหมือนว่า จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการสร้างทางลัดนะครับ
ทางลัด
ตอบสนองไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรืออารมณ์โดยตรงเลย
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์เต็มรูปแบบทุกครั้ง ซึ่งกระบวนการสร้างทางลัดอัตโนมัตินี้เอง ที่เรียกว่าการวางเงื่อนไข
เป็นการสรุปที่ตรงประเด็นมากค่ะ และการที่เราตระหนักถึงกลไกนี้นะคะ มันมีนัยสำคัญอย่างน้อยๆ 2 อย่างเลย
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกคือมันช่วยให้เราเข้าใจที่มาของปฏิกิริยาบางอย่างในตัวเอง ที่อาจจะเคยดูไม่มีเหตุผลหรือควบคุมไม่ได้
อืมอืม
ว่ามันอาจจะมีรากมาจากการวางเงื่อนไขในอดีตที่เราอาจจะลืมไปแล้ว หรือไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ค่ะ
เหมือนทำให้เรามองเห็นโปรแกรมที่มันทำงานอยู่เบื้องหลังใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และอย่างที่สองซึ่งสำคัญยิ่งกว่านะคะ คือมันเปิดเผยให้เห็นถึงศักยภาพในการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันมาเนี่ย เน้นย้ำมากว่า หากเราสามารถให้ความจริงหรือข้อมูลที่ถูกต้อง สอดคล้องกับความเป็นจริงแก่จิตใต้สำนึกได้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มันมีความเป็นไปได้ค่ะที่เงื่อนไขเดิมเหล่านั้นจะถูกปรับเปลี่ยน หรือถูกแทนที่ด้วยการตอบสนองที่เหมาะสมกับปัจจุบันมากขึ้น
เป็นการสำรวจกลไกภายในที่น่าทึ่งมากๆครับ ทำให้เห็นว่าถึงแม้จิตใต้สำนึกจะดูลึกลับนะ แต่ก็มีรูปแบบการทำงานที่พอจะสังเกตและทำความเข้าใจได้ ผ่านตัวอย่างและการเปรียบเทียบที่ชัดเจน ทบทวนประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้นะครับ การวางเงื่อนไขจิตใต้สำนึกเนี่ยไม่ใช่แค่ทฤษฎีในตำรา หรือเรื่องที่เกิดกับสุนัขในห้องทดลองเท่านั้น
ค่ะ เกิดขึ้นกับเราทุกคน
ใช่ครับ แต่เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจริงกับเราทุกคนในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้เรามีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ รอบตัวโดยอัตโนมัติ ซึ่งบางครั้งก็เป็นประโยชน์ แต่บางครั้งก็อาจจะไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงในปัจจุบันก็ได้
และข้อคิดที่สำคัญที่สุดจากแหล่งข้อมูลที่เราได้พิจารณากันวันนี้ ก็คือพลังของความจริงในการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขเหล่านั้นค่ะ
ครับผม
จิตใต้สำนึกไม่ได้เป็นสิ่งที่ตายตัวหรือถูกกำหนดมาแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่มันมีความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวอย่างต่อเนื่อง เมื่อได้รับข้อมูลความเป็นจริงที่ถูกต้องและหนักแน่นพอ มันเหมือนกับการบอกว่า เราไม่ได้เป็นทาสของเงื่อนไขในอดีตเสมอไปหรอกค่ะ
เป็นมุมมองที่ให้ความหวังจริง ๆ ครับ ก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราสำรวจกันมานะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ลองกลับไปสังเกตตัวเองดูสักนิดไหมครับว่า มีปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติ ความรู้สึก หรือแม้แต่ความกลัวอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน ที่เมื่อพิจารณาดูดีๆ แล้วเนี่ย อาจจะเป็นผลมาจากการวางเงื่อนไขบางอย่างในจิตใต้สำนึกจากอดีต มากกว่าที่จะเป็นปฏิกิริยาต่อสถานการณ์ หรือความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้าณขณะนั้นจริง ๆ
อืม น่าสนใจมากค่ะ
แค่การเริ่มต้นตระหนักถึงความเป็นไปได้นี้ก็อาจจะเป็นก้าวแรกที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงมุมมอง หรือวิธีที่เราตอบสนองต่อโลก และต่อตัวเองในอนาคตได้นะครับ